วันที่6เดือน6ปี6แปลคันที่37วันบนี้วันที่6เดือน6เป็นวันที่37ที่ข,ข้าพเจ้าเขียนไม่ทราตจดรเกัดว,วิชัยเขาถวายเสาาียงสดสายายข้าสดประบริีไมันต่างๆ ถอยเป็นพุทธบูชารมบูชาสังฆบูชานะจาริยบบูชาแนดะ่คุูบาจารย์ทั้งหลายขขเขา,าจึงขอข้าพเจ้าทรงตังต้งนัน่นมีสติระลึกได้มีสมาธิเจริญอนะครับยันชนะในบุะเสิอย่างตเน,นื้อเนือน้อเทนพอการพัตนาไตอารหังสมาสมาโตัววคขวาพุทธประความต่างพิพาลาทีมี สวาสดาค่ะโตบควาตาธรรมนธรรมนันมัสซามีสุปฏิปันโนบควาโต้ราังัร้าโคสาานามามีบนบูชาพระครดีพินาอาระหาชั่โถสุธิรามปาริสุตโตคุในหิมารันธารามโนธานธารามโนธานีปรมจตทสติยาวัชเชววของพุทธนธรรมังสาาสารานาข้าตบุชชมีลัตนตยังธรรมังสารามิสุตินาโสชุมลมเทวราสัมันตาจักรวเรสุัตราชันถุเทวตตาสาธรรมมุนีราสัสุนันตุสักคมกะทั่ง สาเช่จามเตรวะเพชิติสิขรัตตะเตสันเตเชวิมณีติเปรตัจฉาเมตโรวนาคขณะนิชิหาวตุภิหิตเตพุมังเชยันตุเทวสาระเถโรวิเสเมยยขาขันธภาณะขาติทันตสันติเกยังมุนีวราวัจนะสะดาบอมิโซเนตุธัมมสวนากรอยยภทันตาธัมมสวนากรอยยภทันตาธัมมสวนากรอยยภทันตา โมสดตัสภาคณะมการนโมตัสสะขวัวราหะตสามมาสามพุทธศสะนโมตัสสพระวตัวราตัวสามมาสามพุทธศสะน้โมตัสสาระขบวตัวราหะตัสามมาสามพุทธัสสะบวตัวตัสาสมพรบะถักเพื่านสรนังสามีธรรมสรณะนักสามีสักขังสรณะนักสามีทุติยมีบุททงสรณะนักสามีทุติยมีธรรมัสรณะนักสามีทุติยมีสักขังสรณะนักสามีตัดยมีบุทรทางสรณะนักสามีทัดยมีธรรมสรณะนักสามีทัดยมีสักขังสระนักสามี บุตรสะจจะเคลียคาถานาทิเมสาระนังอันยังพุทโธเมสาระนังวรังเอเตนะสาวาวเชนโสุิเมหุตสาพทานาทิเมสาระนังอันยังธรรมโมเมสาระนังวรังเอเตนะสาวาวเชนโสุิเมหุตสาพทานาทิเมสาระนังอันยังสักโคมสาระนังวรังเอเตนะสาวาวเชนโสุิเมหุตสาพทานาบุสตรีรัตนาปรมัคคถาพูดทางแม่มีรัตนาภูธสรลีรัตจิตังธรรมังแม่มีรัตนาภูตธวิสุทธิสารังสังขังแม่มีรัตนาภูตธวิสุทธิรติฏิ เอตังน like, ั um, ่นเอตีลาตันังลัตนาตยาวะหังสามโมสาริตตวัตถุวิสัยสัพพุทังอนโยยันตุตะคุณโยเขาว่าสัพพระว่าทางอสมิตยามผีเปิดะเหว่ายถาติทันเตเอกังวินาถทจิตตะเลสามปะสัมภะเวนะโลการกฐาจิตเจเจเล่จะปลาถูกูตังคำพีระยานวิเศษอนิจตุสัสสัทถังวิญญูหิปัปปันทิตะเชนิหิวิชันนโรปปูปังโลกกาเหีเกหิจิตกฐาจดปลารัพภณียังเกสันติสุทุกิฏิตังคุณกายตายานาเมหิวะชนะตายาสุวิสุตังพี สมมติปัสสานตมวน่าสิสุปัสสันท่านาปุญญาติการณ์น่าสมุตตแน่าปุญญภูมังทุขขาสมมจจันทมุขขาสาระนังข้าตานังภูชาระเหสุปราชมังอภิภูเชนยานีพานัสสจิกริยายุปนิสยาถังสามานิขเรสามารโสท่านสิทธิยาศาสาทุพิอัตตกุโสเรหุประสายวณียงปานาปานีหิจารปิสาระนังข้มานิยเมวัตถุสามารถที่ตามติดและังสาระนังข้ตามหาราตินที่บางข้าทเนสุปมานาสามานาปุเชนมาจารปิสาสะตังสุประสานน่ิตา สถานุปจาริยาสัธาและตัดสุภเนนะตัดาสุกเตนะสุขีพระเวมุตเตชนะตสสะจะสถาธิสุขีพระเวมุตเตชนะตัสสะสัาปิสุวัติโหตุโยเจถาธรรมไม่ไมยามผิดประมาณนภูโตโรกุตรานพิสารมโยวินิยโตสุพชังฐานโสวินิสัยยะจัตยายะอายญมิโหตวัตถุตเยปริจิโตสุภัสสาตะการโรยมการัสิธิคาถาโยจักขุบาโมหามาราภกาโตสามมุพุโตสุภโตวิมุโตมาราสภารสาวินิโมจยันโตปะเป สิเชมังเสนาตังวินเยยังุผู้ทังวัดันตังเสดสานมามีโรกสานะฐานจากวินียการตัดทันเตตสาเตเชยเสทิหองตุสาพันตรายาจาินาสัมนตุทามทัชโยยวิยตัสสุสาตุทัสเศสโลกาสาวิทุวิมากขันิยานิโกธรรมาวโรนิการินิยานิโกธรรมว่าราสัาดีสตาโหสันติโรสุจิโนธรรมังวัดนันตังเสดสานะมามี โมหะปทาลังอุปสรรตธาหังตันเตสะสะเตเสยเสติโหตุสาวพันตารายาจามินาสเมนตุธรรมธรรมวเสนะสุขตานุโคโยโรกัสสะภะปูปเกเรสัชิตาสันโตสยังสันตินิโยชฉโกสุสาวะคัตธรรมวิจิตังกโรติสังฆังวะรันตังสิรัสานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมเสนระดิถงตันเตสะสะเตเสยเสติโหตุสาวพันตารายาจามินาสเมนตุ บุตรโมกาลตตากาคาถานโมอรหัตโตสามาสามพุทธาสามิหิสิโนนะโมอุตตมธรรมมัสะสวะคาเตสัยวัตินิทานะโมมหาสารคสัพปิวิสุทธาเลติถิโนโอมานโมโอมะตายาตตายาสาราตตายาสาสะทุกทางนโมโอมากาติตาสาตาสาวัตถุตยาสาปินโมการะปภาเวนะวิขาสเนตุปัฏฐะโมนโมการันภาเวนะสวัสดิหงตู สัพพทานะโมกาลสัเตเสนะวิทุนิโยมิเตชะวะเตจะอัตถะปะมะกะโรสตตะวะพุทธะสาสนะวิตะระเคหิปะกะมุงเนสังลมันอยู่สัพพวิชิตาสังามาเปยตายัสสิโนโทันติสเหิสาวกาเตชะสุตาิมหาสมัยส เอวเมลิส e ุต he ังเอกังสามัญว่าขวาวใส่เคสุวิหารติกาเบราบาตุสัมมิงมหาวันนมหาตาบีขุสังเคนะสัตถินปัญจมาเตหิภูุสังเตหิสัพเพเหวะารหันเตหิทัสสะหิจะโลกัาตัวหิเทวะตายยปุยนะสันนิปติตาหงติมะาขมันตังทัสสนายยาปีขุสังเัรนจะอาตัคขุสตุนัสทาวาสกายิการันเทวันังเอตัาทังหุสิออยังขวาข่าวใส่เคสุวิหารติกาเบราบาตุสัมมิงมหาวันนมหาตาบีขุสังเคนะสัตถินปัญจมาเตหิ พิคุรศเตหิตสภเวห์ว่าถ้าเห็นเหิตถ้าศรีหิตจะรู้กันทัวตัวหิตแต่ว่าต่ายุยนาสนีปฏิตาของตีมพระคำมัตังถ้าสัญญาพิุรสงคัญใจยานุนัมยาพิยนะพระคำปฏิโนประสังเกลมืยามพะอุปสคกามิตว่าพระคว่าโตสันติเกปัญจิกาคาถาภาษายามาติอันดโหตเทว่าต่สสัยาถาินัมะพระรามปะปุริโสสมินชิตต่างว่าบังภาสารียภะสาที่ต่างว่าบางสมินชยะแอบว่เมวะสุภาษสูุรเทวสตระาิตาพระคว่าโตปุระปตราหังสุ อัตโยตาเทวตัสพระคมัต่างพิพากษาใบการมันต่าังสุยการมันตาทีตาขเอกาเทวตัสพระขว่าต่อเกมังคาถาภาษีมหาสมโยปมันนัสมิงเทวกายามาขาตาข้าเทมหาอินมังธรรมสมมยทัตขิตายาวะราชิตาสังคันติอัตโขอปาราเทวตัสพระคามันตะสันเิรกมังคาถาภาษีต่รัพิขาบสมารหสุจิตาธสุกามการสุสารวี่นตานีขหตามว่าอินท่านนี้อย่าขัิปันทิตาติ อาตะขัวราเทวะตาพะขมันตสันติเกมรค่ถังอาบาสีเศตะวะนคิรเศตะวะาริคันจะเขียนหาจะไมเนรชาเตจารันเิสุทาวิไม่ลจากขูมะตาสุทันตาสุสูนะคะติอาะขอประาเทวะตาพระขมันตัวสันติเกมรคะถังอาบาสียาเขติพืทธสารนาคาตัดเสนาเตะไมสันเิียเพมีมีประหายะมานุสังเทหงเทวะกายยังปริปุเรสันติติอาตะขอวพะขวบีขวมันเตยาปุยานพิคเวตาสุสูโลกราตุสุเทวตา สันนิปฏิตาหติทัศนะาตทัศนายาเบหสังขันจะเยปิเตไพิเขเวสูงอจตาบัฏฐานในานตัอสมาสุปตะเตสัมปิพระขมาานในอิปันมาเยวะเทวะตานสันนิปฏิตตาเหตุสงสยยะถาพิมาหังอตาริยยาปิเตยพิเขเวพระวิสันตินะข้าถามมัทนาฐานตัวสมาสมุปตะเตสัมปิพระขุมาตฐานในอิทธปะนไมาเยวะเทวะตานสันนิปฏิตตาพระวิสันตีเสยยะถาพิมาหังอิทธารายจะขิดสามีพิเขเวเลวะกายายนามิจิตายุสามีพิเขเว เทวะกายานังนมนมตางสุรนันถาเซสุตังมโนสิการาาภาษิสามิติเอวบัมเพเตียโคเทวิโคว่าเข้าไปตัวเป็นจัสสงาเข้าไปแต่ถ้าเราสิโลกกำนุกัรสามิยถาบะมาตาทัศิตายสิตายขี้ะพระรามิตาตาสมาหิตาปตุสิงหาว่าสันิราเราม่หางสามเพืสามโนาถามนสุธาวิปัสสนมนาเวลาปิโยมันสัสสตยยะาวมในกาเวลาทาเวาตัวมันที่สัตสาวิกสัตสนระเตอะิกัตตาเตว ตัแต่เทวะกาย็นกขัตเตวิชานาถภิกขวโรเทชามะกัุงสตะวพุทธศาสสานังเตสามตุราหุยานังมนุสานทศานะเปกสัตมขาสนัสสตเงสตางอเกศสนัอนุสานามตสุงเปเนันตมตขุิศสภะปุรหงตัสสพังมินยมิิตวนจะคุมาตมนยสัตสาวกาสนีระเตเทวะกาย็นกาันตเทวิชานาถภิกขวโวยบังกิดยิ่สามิชลัยพัสสตสายะขานัง ย่าขาพมับถวายทิมันโต่มันโตวนันโตยาสิโนโมถ้ามาหนพิชามุมวนัสัมตีวันนั้งชาสัสายย่าข่ายนันนตะวันิโนอิมนโต่มันโตวนันโตยาสิโนโมถ้ามาหนิกามุมนาสามเตีวนั้อิเจเตสะสัสสสายาขนนนตะวันิโนอิมนโต่มันโตวนันโตยาสิโนโมถ้ามาหนพิามุมินันสามิตยวันน้เวามิมนาัสนา่าานั้ กุมพิโรลราชเอกวัุิาสต์เวสานปิโยนางสัตสายขายนางเผยรูปปัสสติกลุมพิโรลราชเกสุรคคาสฉามิถึงวันังปุริมจัตเังราชาทารัโถภาสาสติคานพานางที่ปติมาราชยิสโสพุทธาปิาสาบะโวอินทันันมามาปไลเตมันโทสิมันโทวันนัมันโทยาสสินโวท้ามานาปิการบุตรคนาสรมมิถึงวันังถ้คิีนจัตเสังราชเวดุหโถภาปาสติกุมบรนทันางที่ปติมาราชยิโสพุทธาปิาสาบะโว อินทนาอามาภะไรติมันโตชื่มันโตวันมันโตยสัสินโมให้มาในิกามุมวิค์ของเราามติว่านางเปชิมันจี่สังราชาวิโรปะโควัสสัสตินะคะนั่นที่เปชิมานหัตยยาสัตสุโสพุาปิตาสาวะโออินทนาอามาภาไติมนโตชื่นมนโตวันมันโตยาสัสินโมดให้มาในพิกามุมิเาของเราามิติวานังอุตราจติีสังราชาวกเบโรตับปัสติยะข่ายงนที่เปชิมานหัตชายาสัตสุโสพุตตาปิตาสาวะโออินทนามามาภไรติมันโตชื่ ปริมทที่สั่งทัศน์เถทกินาวินนทโกปสิมาวิโรภะขกไวโรินังที่สจตารุเทมานาสาสามัญจตโรรสามันดารามานงสุวรรณีกับไจรัเวทสังวยวิโราศาโคมันจนิคสถามมืองกุลุวบกันทุวิถีสาิตสารานนกาวสุงจะกินนุนยคันทุ้านิคันทุกจัารไปนอโจมันเยอะเ่าพัสดุลจริตมันจะรีจิตมัดสร็จราจะขาดพลัานเราชาชานธภาสารชุิมุมถนาิ้ามมานถนพัสมุนัง อาถรุณมัสสานคัเวสาราสันสหรศสกกรรมรสุราอาหุบยาคสายาติพิยามุนันธรรถาคุณนครับยาสสินุวรมนเหมือนาโคโสภัข้าสมิตุมนังเยนนะารัเสดาสานันธที่ผ่านที่ผ่านที่ิญอุปิ์จะจโคุวหาสารเทวนาภัสสักตาจิตตาสัยเตมตางศานอภยตานาาารในสิสุปนตโตเขียมากาเสบุทธสสนาอิวตพิภิปวะห้ยินตานะคะสณาสารนมะการุสุตธ สิตาวปชนทหันเทนะสมอทางสุดาบวาสวเตทมันโตน้กัญสาเิมาสุราธนีาสาวไปจิติติิตาารธนีมจิาสตรสรตสัพพิปตานสัพเพวโรจนนัการสานีตบวพระินงุทะขโมสมทาันติขุนนสไม่ตดงวัน อาโพจเทวปฏพีเชโชวยโยตนาข้ามุงวรุณาวรุณาเทวสมมตยาสสสรสสตเมตตากรุนึกกายิ่ก่าุวายาสสโนถ้าเสด็จท่าสถาขยัสเปนนัตตวานิโนดิมันโตสุดิมนโตวันดมันโตยาสสิโนโมท่าหม่ไหนิการมุ่งมั่นันสมิติวันนั้นมันโจะเทวสัิจสมาจารุกิจเามาจนสุปนิสสาเทวจันทมาคุปริสิตาสุริยะสุปนิสสาเทวสุริยะมาคูปนิสิตานะคะตาลีปนิสคิตาบาคโน เอติเมตโตสุติเมตโตวะนะมันโตยัสสะยัสสะสิโนมะราปิกังวะระนะสะเมติวะนะอะถาคุสาปุเถวะสะละมะขิสะสิขานิวัทีตังสัตตโอชาโจมะภาทะนิภาสิโนวะรุณาสะธัมมาจะอะจุตานะใจนะชักคะสะเรริจิราคัวคัวสัพพะนิสิโนทัสสะเสนะทัสสะนากายะจะเตนะตะวะนิโนเอติเมตโตสุติเมตโตวะนะมันโตยัสสะยัสสะสิโนมะทานังปิจะมะวิกะระนะสะเมติวะนะสะมะเนนะมหาสะมะเนนะวะนะสัพนะสุนะมะจิตราปัสสิโตสิขาขุมะโรปะทุสิกา อาตาคูหายเยเทวหายเยเทวนเยเยรใจโลหิตวิโนปรหาปรคโอคุเทวันาสิโนทัศเถรสนากาาสเพนนาตวันิโนติมโตชิติมโตวันนามนโตยาสศิโนโมะมายาติยมุกุลนสเสติวันสุกากนุมหาอาอาคอาคูเวคาณาสาสรัตาคหาปมุขาอาคูเทวัวิจักณาสถานมตตาระขัิสกัดจะยัสเจโ นะสัจฉิโนมอธนะเนอากาปะชะนะโยที่3เป็นวัเสรีทัสสะเถนะทัสสะนากะยะสะเพนะนะตะวะณีโนอิติเมตโตสุติเมตโตวะนะเมตโตยัสสิโนมอธะมะนะปิกะมะวะคุระสะเมติงวะนังเฉเมยะตุจิตายะมะกะตะกะตะยัสสิโนลัมพิตะกะลัมมาสันถาชุติเมนะจัสสะวะณีมานะสุโนอะหุอะหุวะณีมิตาทัสสะเถนะทัสสะนากะยะสะเพนะนะตะวะณีโนอิติเมตโตสุติเมตโตวะนะเมตโตยัสสิโนมอธะมะนะปิกะมะวะคุระสะเมติงวะนังสะเถตะทะเถนะกะยะสะเพนะนะตะวะณีโน เนีมันไม่ยีนะอคสุเยนเยสติสาสาโพธสารแต่ไม่ขีดังว่าข้าตีน้ำนาสบายถ้าข็งว่าข้าตันาคานสันถาว่าเศาสตังสุภมาปรมตโตสาตาที่มโตสหสานังกุมรติโสจชโคสภคาสมิติงว่านังสัสสามาลกานังมาภามาพิธีเตตื่นฟนสิลิมันโตพิเมากายโยยาสัสสิโสทัศน์สายสระอโหปใจกับว่าสวัสดิโนเจสัญมาชิตัาหานิโตปริวาริโต แต่ศาสนาพุทิรเทวีสัามาเกมาราเสนาพิการมีสากาศสนามัที่ยังอิทคณาถาพนธาลายคระพนมตุโบสามัญถาปริวรมมบุญจิตโกจินังอิติธรรมาัเสนการหาเสนาเปสัยปนีนาตระมหาจารสรังกตาานนเพราังยะถาโสโกเมโสเมโถันเนโตสวิชโกตทาโสปจุรวัเตสังกุโสยามวัสันสัพพังวิเนยะววิชิตวานจักูมตโตมิตตยิสัทธาสาวะเกสัสเนนะเต มณฑเสนาแบบพิกาเจเวิชานาัธวลิขวเทเจตถามัเกลสุตวะพุทธศาสาสนังวิตรลงคีประกามุงในสังรมนเป็นยิ่งในสังรมนปีอินเชยงสัมภาวิชิตาสขามาพิยาิตายาสิโนบมทันทิสาปุเตหิสาวกกาเตชะเนสุตติบทสนมครรษสุดตังเสวนาจัภพารานังปันติทานจัเซวนาปูชาจัปูชนยนังเอตามขรรมุตตังปะเทโรปะเทสวาสาวปุเพกกาจกกตาปุญญตา อาตัมาปณ e am um um ิทีใจเตัมมคารมุตัมพระหุสจัจสิปันจะวั้อตตสุภาสิตาจะยาวาใจเอตมมคารมุตัมังมาตาปิตุปทานังปุตตะราสังโฆอนัจิกุลาจกมนตาเอตมม์คารมุตัมมพนันจธรรมะจารยญจะยาตกานันจังโฆอานัานิกามนิเอตมมคารมุตมอรติวติปานมาชปานาสังโยมปมาโทจเมสุเอตมม์คารมุตัมคาระโนวาโตจสันตุทิจกตัญญติกาเลกาธมาวนัง เอตัมคารมุตตมังขันติจะโศวจตตาสมนันนั้สนังคาเลนะชัมมาสากะอตามคารมุตตมังต่โพจะภามะริยัจาริยสัจานะสนังนิพพานสัิกิริยาจะเอตามคารมุตตะมังปุถะสาวโลกะมหิจิตตัญสนกรมปฏิอสุกรรมวิรัเขมังเอตัมคารมุตมังเอตนติสานิตวานสัพมปราชิตาสัพทัสโสถิงสันติตันเตสัมคารมุตตมันติมสุรตันนิปต ยังเกิดเจตวิธังเอเตวาโหรังวาสเกียสุบังยังรัตนังปณิตังเอเตนะปณิตังอนุสัมังอาทิตตถาคเตนะทำผิดพุทธะรัตนังปณิตังเอเตนะสาธเจนะสวัสดีของตัขายังวิรากาวันตังปณิตังยะทัสขายใสกายยมุนีสัมมาหิโตนะเตนะทำเมนะสัมมารถขีกินจิตทำผิดทำเมรัตนังปณิตังเอเตนะสาธเจนะสวัสดีของตัจำพุทธเสสโผล่เปริมาณยยีสุเสียงทำสัมมา สมาธิมานันตปิพันยมาหูสมาธินาเตนะสัมโมนวิชติธรรมปิทาเบรัตตานันบณิตังเอเตนะสัจเจนะสุบาิีหงตุเยปุขณาธาสัตังปัสสะถาจตารีเอตานิยุคานิยุคานิหงติเตถ้าขีณายาทุขสุขะตัสสาสาวกายเอเตสุทินานิมหาภารานิธรรมปิทาเบสังอิธรรมปิสังเครัตตานันบณิตังเอเตนะสัจเจนะสุบาิีหงตุ ยศปยุตตามักสาธาเหนนิการมโนโคธรรมาศาสนาพิเตปฏิปตาอมตะมวิคายหานลัทธามุตา,านิพุทธิงผลชมนานทํธริสังเครัตานาปณทังเอเตนะสาเจนะสุบะีหองตุขีนางปุราังระวังนาทีิสภะวังวิรัตตยติเกภวิสม,มิงที่ขีณาพิชาวิรุณีฉันาทานิพพานติทีรายยถาปายัมปฏิปโิธรรปิสังเครัตนาปณนทังเอเตนะสาเจนะสุะบีของตุโสงบสาสวรรค์อัตตาหาเวชิรังส่ย,ย,ยาจังยงัง อิตลาปชาตตตันตัสสาโปตัสสานิจังสัญญาตัจาริโนเนวะเทโวนะคันธโพนะมารสาภุมุไนชิตตังปชิตตังขีราตถาดูปัสสะชนตุโนมุสโสดเกษสะปุตสูตรภาษิตามมิตังภาษิตามมิตังเตนะปะขวตาชนะตาปัสตาอระหตาสัมมาสัมพุทเธนะเอทัตุนเหมาอนุสาวรีนะมาปะระมะปะรายะมาอิตธิการะยะมาปิตกาสัมปาธานีนันมาตะเกหติตัมานะยะคะเหนั้นมา อาการปาริอว่ตะเกนะมาทัศที่ถิ่นนี้ขติยะมาพระพุทธปะตายะมาสัมมโนโนขรุตะยะธาตุเมเหอัตานาวะชนญาติอิเมธรรมะกุศราอิเมธรรมะสัมวะชายอิเมธรรมะวิญโยขะราหิตาอิเมธรรมะสัมมาตาสมาธินาอิหิตายาสุขัยสังวรติอัตตอัตตุเมเหปัจฉะเหยะธาตุธาตุเมเหะนะ อัตนาวัชย์เนยยะธาอเมธามากุสลาอเมธามาสาวาชาเอเมธามาวิญญูสปสัตถเอเมธามาสามารถตาสมาธินาหิตายสุขายสังวมติอัตถาตุเมเหอุปสัมปชาวิหารยาถาติอุปนิยสุตอุปนิยติชื่อวะปัมายุนชะโรปนินตาสานสังติตานาเอตังพะยังม่รุนเปขขมานอรุปญานิกายิราตาสุขาวะหันิ โอปปามินียติชิวะปปมายังชัดดุปณีตัสานะสันติตานาเอตังเพยังมารณเนปยขามาโนโรกายไม่สังปะชัเหสันติเปโขโยธากายเยนาสัญญโมวะจายะอุทัจเจตสตาตังตัสตาเตตัสาสุดขายะโสติยังชิวะมาโนภกาโรติปุญญธรรมโอหเวรัคติธรรมะจาริงสัมมธรรมโมสุจิโนสุขมาวะหาติเอสานิสังสวรธรรมเมสุเจเนนะทุกคติขัสันติธรรมะจาริสัเปสังขาราอนิจติ ยถาปญญาปัสติอันนี้พสิทุเขสามโควิสุทธิยาสเปสังขาราทุกขติยถาปญญาปัสติอนนพยริทุเขสามโควิสุทธิยาสเปธรรมอนิตติยถาปญญาปัสติอานนพิทุเขสามวโควิสุทธิยาอปนกัศปนกดกอปนกัศฐามีเกตุติยังอหุตติกาเอตถาญญเมทาวตังขันหิยปนักกังพะหุ เวสารนังยันติผาะตานิวนานิจะอารามาโคเจตยานิมนุสาสภาชะตัชิตาในทางโขสารนังเขียบงในทางสารมุตแต่บางในทางสารนัมาคามาสพุทขาพมุชติโยาจับผู้ตันจะธรรมจะสักขันะสารนังข้โตจตตาลียาเลสานสัตสามารปัญญายาปัสสติทุขังทุกขสัมปะปัทุกขาสะจะอธิกรรมบงอริยันจัทางชีกลางทุขโาสามามคคามินังเอตังโขสารนังเขียนบงเอตังสารนมุตแต่บังเอตังสารนังมาคามาสพุทขาพมุนติ บทสนพระเทกาตตะคาถาอัตติตังนั้นน่กว่าเครื่องมายานนปัจจังกังเค่นะคตังบุคคลไม่ความคำนึ่งเึงสิ่งที่ลงแล้วมีความมุ่งหวังสิ่งที่ยังมาไม่ถึงย่าทาติดนาบะหินนันตะปันทันจานะขตังสิ่งใดลงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังมาไม่ถึงก็เป็นอันยังมาไม่ถึงปัญจบปันนันจะย่ทำมตถาตาถาวิปัสสติอาสรงเห็นนาสังกุปังตังวิฐานะพรู่หัวยกับบุคคลใดเห็นแจ้งทมปัจจุันไม่งอนเงินไม่ข ขอให้คคลนั้นพึงจะเรียนทำนั่นนึ่งนึ่งให้ผูบวงเธออาวเช่เบขึจะมาแต่ปังโกชันยังมานังสุเวพึงทำความเพียรเสในวันนี้แหลใครเราจะรู้ความตายในบันพุง่งหน้าหิเดสังฆาลันเตนามหาสเสนีนามาจุนาเท้าเบาความแบบเพียงกับมาจุดละเพื่อมีเสนาใหญ่นั้นยังไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารามาใสเป็นอโหระตมามตันที่ตังตังเมวรตเทกการาตติสิขันเตมุนีเตพระมุนีผพ้สงบ เจ้าในบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกยดขัางทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแล้วว่าผู้มีราทีหนึ่งกระเด็นด้วยผักการชนีและบุตรศพิทักษประเจรวญขณะปะถาชาลธาโมมิหิชาลังหะนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาสารุ่คนความแก่ไปไม่ได้พยายที่ทำโมมิหีพยายถึงงาน้ตติโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาสารุคงพนความเจ็บไข้ไปไม่ได้มาดุณฑารธาโมมิหีมารณังงาน้าติโตเรามีความตายเป็นธรรมดาสารุ่งพนความตายไม่ได้ สัพเพพิเมปิหีแมนาปีหีนานาภาโววินาภาโวเราจะเว้นความเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพับผ้าจากของเล่ของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมสากนรมหกรรมทายาโทกรรมเิญญาณนิกรรมพันธุกรรมัปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้พ้นมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึงอาศัยยังกรรมังกติสามีกรรมวัาังว่าปาปกกังวาตัสสาทยยาโทปวิสามีเราทำกรรมใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องรับผลของการนั้นเสียไป เอ๋บางเงิมเหี้ยเพียงนั่มาจากไเชื่อแต่พังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเชิญบทวศเทวตาโยชนะคาถาทุกขาปารตาสนินโตคาพยายาปารตาสนิภยยาโสกับปารตาสนิโสกับหุตตุสาเพปิปานิโนเอตาวตฏฏาจารไมิสามบทรรมปัญญาสัมปธรรมสาเพเดวานิโมตันตุสาปัสสันฏิเสทิยะทานังทัตตันตุสาทายาสีลราคาตุสาปัสธาภาวนาพิระตาหุนตุขชนตุเทวตาคาตา ซาเบปุทาปาราปันตาปัญใจกันนันต่ยังพระราหันตานันจะเตเช่นานักขังพันตามีสาวาสุวุโสเทวตาปฏิธานราคาถาหันธรรมยังปฏิธานราคาถาโยพานามเซยาเทวตาสันติวิหารวามเสนีทูปไปขะเดีร์เพระทีข้เดีร์หิงตาหิงตาธรรมสถานีนาภวันตุกุชิตาสดถิงการุณเตถาวิหารามทันในเทราจามชานะเมกาจาพิฆาบุสานาเมกาธานะปฏิปัสการสขามาจเตสานีขามา ตอิสระสถานะโูตาสุกิตาพระมันตุเตสตาผู้ชายเยปีอันสัทธาสามภะวาสังเสริชาตาอัตบุภะติกานี่การนี้ยังทำเม่วัังเปิจะเตตุสัพเพปิทุกภาษากระโดนตุสังภก็ยังถ้าตุเตจังสัตตามโมธรรมธาราจักุขาราสร้างข้โหตุศัมภาโคว่าจะอัธยาจะหิตายาจะอัมเหระขษตุสัทธรมโมสัพเพปิธรรมจารีโนสุพิธิสัมภูรนยามาธรรมยาเรียบเวที่เตท่านเทเบยยังปฏิทานนะคะถ้าอยพานามาเซ ปัญญาเศรษฐญาธานิคตาสายอนัญญานิคตานิเมเตสันจับหายชินโนหุจุดสัตตานัปมานักายเยปิยาคุณวันตาจับไม่หังมาตาปิตาทะโยทิธาเมจัดปะยติทิธาวันเยเมชชะตเวรีโนสัตตาติทันเตโลกัสัมมิเตภูมาสติโยนิกาปัญเจกสตวกการาสังสารันตาผู้วิภูมิยาตงเยปิธาณามีอนโมทันตุเตสยังเยจิมังนัปปัชะนันติเทวะเรสันิเวทโยง มยาตินานาปุญญาณนังอนโมทนาเหตุนาัสสายเนสัตวตาสาาตัตว,ว์หตุเอเวลาสุขชีวิโนเขยว่าปัตทันจ่าปปนตุเตสะสะสีช่างต่งสุภาข้อสัตว์ทั้งหลายไม่มีประมาณไม่ที่สุดเขาจงเพ้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบนัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอย่างี้ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือส่วนใหญผู้เป็นที่รักผู้มีคุณม,มีมานดานและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นเลยแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอยื่นที่เป็นกลางและมีเป็นตั้งอยู่ในโลกกับในขัน ทั้งที่ในภบน้อยและพบใหญ่สัตว์หดาสร้างกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์านั้นจงบูรนาเองเถิดก็ดสัตว์ใดย่อมไม่สร้างกันให้สมบูรณ์ของข้าพเจ้าเลยขอแทบพระเจ้าทั้งหลายจงแกลงสัตว์เหลานั้นเพราะเหตุเกิดอนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าได้ให้ได้ให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงทรงใหญ่มริเวณอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจนถึงอันิจเกษมเถิดขอความเมืงนี้ของสัตว์านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยเราพระผังสจาร์อธิษฐานและพระผังความเพียรและรีสังก,การบูชาพระรันตน ด้วยการสัตยาบันบุตมนุษ์พระสูตรพระปฏิไดพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้คนจากความทุ่งความลำพวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางธรรมโลกทางธรรมขอเจริญเจริญทั้งหลายหมดโมทนาในการสวดสัตยาบันบุตรธรรมะเหล่านี้เมื่อในโมทนาแล้วเมื่อในโมทนาแล้วโปรดอภัยพรให้แก่ข้าพเจ้าเราบารมีมงคลพระคิงพระดีพินาศโดยมเรนีที่สวดพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุโมฆน,นท่าไรใสามเสียงสร้างขึ้นในที่ผ่านมาและที่จะสร้าง,งขึ้นในอนาคตขอจอมเปลีนน่ยนด้วยอนุภาพแห่งพระบาริสและคำโมฆนั้นในพระคาถาต่างในพระคาถาศต่างเหล่านี้ขอจงสัตว์เบ็ดด้วยเทอนขอทรงริษฐเจริญระบาริสเทอญสาธุ